いいのいいの。
โอเคครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเอา อ่าอิโมจินะครับของ อาจารย์ ครูจิรยะนะครับไหนว่าอิโมจิเป็นอิโมจิตัวนี้นะครับ อ่า สำหรับใครที่อยากได้นะครับ มาฟังทางนี้กันเลย อ่าก่อนอื่นหมดนะครับ ให้เรา เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเกมนี้ก่อนเพราะว่าผมสุ่มทุกวัน โอ้ได้อิโมจิของ อะไรนะมาซากุระ โอเคครับ ต่อมาให้เรามาที่อีเวนต์นะครับ หรือว่ากิจกรรมนั่นเอง นะครับ ให้เรามาเลื่อน อ่ากิจกรรมของครูจิรยะนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ กิจกรรมระดับ S นี่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้ว มันจะบอกกิจกรรมนะครับ ให้เรานะครับ อ่า แชร์ก็ได้นะครับ จะเป็นแชร์แชร์ใน อ่า WhatsApp หรือว่าจะเป็นแชร์ทางด้านลิงก์นะครับ ให้เพื่อนเรากดเข้ามา หรือ Facebook ก็ได้ แต่ว่าผมจะมาบอกวิธีนะครับ คือการ ใช้ลิงก์ของ YouTube เองนะครับ คือตัวกลางนะครับ สมิธนะครับ แล้วเราก็มาเลือกลิงก์แล้วครับ จะเอาเลือกเป็นลิงก์แบบไหนนะครับ พวกไม่ว่าจะเป็นอ่า YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ แต่ในนี้ในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น YouTube นะครับ ผมก็ กรอกลิงก์ หน้า YouTube ผมลงไปเลย นะครับ จะเป็นตัวนี้ สำหรับใครที่สงสงสัยนะครับว่าเออลิงก์ YouTube มันเอามาจากไหนนะครับ ก็ให้เรานะครับ ไปที่ YouTube แล้ว อ่า ตัวนี้นะครับ จะเป็น อ่าขอโทษนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ YouTube เรา ให้เรา copy ตัวนี้มาครับ แล้วก็ มาที่กิจกรรม ขออนุญาตครับ เน็ตช้า ช้ามากเลย โอเค เอาตัวนี้นะครับ แล้วก็ก็ เลือกอ่าจุดชูบเรานะครับ แล้วก็แชร์ แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง แล้วก็สมิธไป แต่ว่าในที่นี้นะครับ ผมใส่ลิงก์ตัวนี้ไปแล้ว ก็เลย สุ่มไม่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากจะได้อิโมจิของ ครูจิรยะตัวนี้ก็ ไป ลองลุ้นกันดูนะครับ บางทีก็อาจจะได้ อ่าไอพอกไอแพ็กนำเขาบ้างนะครับ
いいのいいの。
โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้